ทุกอย่างแม่งเป็นความจริงช็อกโกแลตที่เขาให้อะเปรียบเสมือนร่างกายของผู้หญิงกำลังฆ่าหันศพเนี่ยอยากกินไหมล่ะ
เออ พบกับสัมภเวศินอีกแล้วนะคะ อี พี นี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับอะไรคะคุณเนท
เออเพลง
เพลงอีกแล้วเหรอ เราก็เคยเล่าเรื่องเพลงไปแล้วนะ
เพลงไทย
โอ้ นี่เป็นเพลงไทยด้วย อ่ะ
เออเพลงไทยมีความหลอนอยู่
มันเป็นไง <laughs> ก็จริงก็หลายเพลงปะ พวกเพลงธรณีกันแสงอะไรอย่างงี้ปะ ที่มึงจะเอามาเล่าอ่ะ
เออไม่ใช่
เอ้า อะไรอ่ะ
คือ มันเป็นเพลงที่กูไม่เคยฟังเว้ยแต่ว่ามีน้องคนหนึ่ง request มาในคอมเมนต์
อืม เหรอ request โอเค
แล้วกูก็ ไปตามฟัง
อ่า
เออซึ่งตอนแรกฟังก็แบบว่าฟังแบบยังไม่อ่านคอมเมนต์อะ
อ่า
ว่าว่ามันมี mood อะไรยังไง
เออ
ส่วนตัวกูนะกูจับไม่ได้แต่ว่า
รอ
sound มันมันมีความหลอนอยู่
โอเค
แล้วเพลงที่จะพูดถึงในวันนี้คือเพลง Chocolate ของ PlasuiPlasui
พาซุย พาซุย
เออคือมันมันก็เพลงเก่าแล้วปะวะมันไม่เก่ามันหลายปีแต่เทรนด์ทวิตเตอร์อ่ะเมื่อเดือนที่แล้วเพิ่งจะขุดขึ้นมา
ชื่อวง อ่า อ๋อ ขึ้นมา อ่า
เออเพิ่งขุดขึ้นมาอีกรอบก็เลยมีน้องคนนึงมาคอมเมนต์แล้วกูก็เลยไปฟัง
อ๋อ
ซึ่งเป็นการฟังครั้งแรกด้วย
โอเค
เออฟังเสร็จแล้วค่อยมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็พออ่านคอมเมนต์ปุ๊บกูก็เลยตีความในในมุมของกูอะ
อืม
ว่าเฮ้ยอะไรมันเป็นแนวโน้มที่ทำให้คนรู้สึกอย่างนี้แล้วก็ทำไม visual ที่เขาแสดงออกมาใน เอ็ม วี อ่ะมันมันมี
มันคนละแบบเหรอหรือยังไง
มันมีสัญญาอะไรบ้างอ่ะเออที่สื่อถึงอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ อ่าฮะ
ซึ่งถ้าให้พูดเลยก็คือเพลงนี้เป็นเพลงรักที่มีการฆาตกรรมเป็นเพลงรักที่สื่อถึงการฆาตกรรมเออ
อืม โอ้
ถ้าถ้าฟังเผินๆน่ะก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นเพลงฆาตกรรมเว้ยแล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยฟังอ่ะให้ไปฟังก่อนพอสคลิปเราให้ฟังก่อนเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ารู้เนื้อหาเราไปแล้วอ่ะการฟังเพลงนั้นจะเปลี่ยนไป
เออจะ spoil ใช่ไหมมา โอเค
เออ
เดี๋ยวกูไปฟังก่อน
คือให้ให้ไปฟังแบบว่าให้รับรู้ถึงเพลงจริงๆก่อนว่าเขาจะสื่ออะไรแต่ก็ห้ามอ่านคอมเมนต์ใช่ปะเออเพราะถ้าอ่านคอมเมนต์ปุ๊บคอมเมนต์มัน
อืม โอเคเออ
spoil หมดเลยว่าเพลงนี้มันมันคืออะไรอะไรเงี้ย
เออมันจะ จิตมันจะดึงไปให้เรารู้สึกแบบนั้น
เออ
โดยที่เราไม่ได้คิดเอง
ใช่ทุกคนน่าจะฟังหมดแล้วเดี๋ยวเราจะลองมาวิเคราะห์
อ่า
visual ว่าสิ่งที่เขาได้แบบว่าใส่มาในเพลงอ่ะมันมีสัญญาอะไรบ้าง
อืม อืมโอเค
โอเคกูจะเรียงมาเป็นข้อๆมันสิบข้อ
ว้าวเข้มข้นเลยนะอีพี
เออเรียงมาเป็นสิบข้อโอเค
นี้
ข้อหนึ่งก็เป็นภาพรวมก็คือเพลงนี้เป็นเพลงรักที่มีเนื้อหาสอดแทรกไปในทางเวของการฆาตกรรม
อืม อืมฮึ
เอออันนี้ดูจากภาพรวมคือทั้ง เอ็ม วี ทั้งเนื้อเพลงอ่ะมันสื่อไปในอีกด้าน
อืม
ข้อสองเว้ยถ้าใครดู เอ็ม วี แล้วสังเกตเจอนะ มือผู้ชายจะมีแผล
เฮ้ยจริงเหรอ
เออการมีแผลมันมันสื่อถึงว่า
Amazing
ต่อยกำแพง
เอออาจจะเออตรงเนี้ยเนาะ
คนปกติจะไม่ต่อยกำแพงเว้ยถึงแม้ว่าจะจะจะอารมณ์แรงอากาศจะมีแต่คือต่อยจนเป็นแผลอะคือต้องมีความรุนแรงระดับหนึ่งอะถึงจะแบบจะต่อยแล้วแบบมือเป็นแผลได้อะ
เออ เออ เออหุย Amazing ว่ะ
เอออันนั้นคืออีกข้อหนึ่งที่สื่อว่าผู้ชายคนนั้นมีความรุนแรงแต่
อืม
เอ็ม วี ก็ยังแบบว่า รัก puppy love เหมือนเด็กเนิร์ดที่แบบว่า
เออ
ชอบผู้หญิงคนหนึ่งเออนี่คือข้อสอง
อ่า ไล่ไปเรื่อยๆอ่า
ข้อที่สามคือช็อกโกแลตที่เขาให้อะเปรียบเสมือนร่างกายของผู้หญิงที่ถูกนำไปแช่ในตู้เย็น
เออ อ๋อจนมันดำเน่าเป็นสีน้ำตาลคล้ำเหรอหรือยังไง
จะได้ไหมมันก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแต่มันจะมีช็อตที่ผู้ชายเปิดตู้เย็นดูช็อกโกแลต
เออ
สี่ห้ารอบนั่นคือช็อกโกแลตเปรียบเสมือนร่างกายของผู้หญิงที่ที่โดน้ผู้ชายคนนี้ฆ่าแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น
โอ อ่า
เอออันนี้คืออีกข้อหนึ่ง ข้อสี่คืออย่างเมื่อกี้ที่เราบอกว่า ช็อกโกแลตคือเปรียบเสมือนร่างกายของผู้หญิงใช่ไหม
เออเออ
มีช็อตหนึ่งผู้หญิงพูดว่าอยากกินไหมล่ะ
อุ๊ย
แล้วก็ยื่นช็อกโกแลตให้ นั่นคืออาจจะ อาจจะมีเรื่องของเพศมีเรื่องของ sexual ที่แบบ
กินฉันเอ้ยฉันขนลุกเด้อ่า
ให้แล้วอ่ะให้แล้วแล้วผู้ชายก็อาจจะแบบว่าอาจจะเป็นรักแรกแล้วก็แบบ
อื
อะไรเงี้ย
มติดใจในรสชาติช็อกโกแลต
เออคืออาจจะแบบว่า
<laughs> อ่า
ผู้หญิงอาจจะแบบไม่ได้คิดอะไรแค่สนุกสนุกแล้วก็ไป
เออเออ
แล้วก็เลยผู้ชายแบบ ลงลึกไปในความสัมพันธ์จริงก็เลยมีเรื่องของความรุนแรงเกิดขึ้น
เออฮะ
อย่างนี้ก็ได้
อุ้ย
เออคือแบบชวนกิน อะไรเงี้ยเออ
<laughs> ชวนคิด
ลองไปฟังเพลงดูมันจะมีช็อตหนึ่งแบบผู้ชายมองช็อกโกแลตตอนผู้หญิงกำลังกินแล้วก็ แล้วผู้หญิงก็ยื่นให้แบบเอออยากกินไหมล่ะเรามีอีกแท่งหนึ่งอะไรเงี้ยเอออันนี้คือข้อที่สี่ต่อมาข้อที่ห้า
อ่า กินไหม อืม
จะมีช็อตที่ผู้หญิงอ่ะ
อืม
เหมือนเอาดาวแปะหน้า
อ่าเห็น
เออแปะหน้า
น่ารักนะสีนั้นอะ
แล้วก็ตัดมาอีกทีหนึ่งคือผู้ชายนอนบนเตียงแล้วก็มีดาวที่ผู้หญิงแปะอยู่กำแพงอยู่บนผนัง
อ๋อ
กูคิดว่าดาวอ่ะคือสะเก็ดเลือด
ใช่เหรอ
เออดาวก็คือสะเก็ดเลือดที่แปะอยู่บนหน้าผู้ชายตอนที่ สมมติว่า
อ๋อ
กำลังฆ่าหันศพเงี้ย ก็จะมีสะเก็ดเลือดที่กระเด็นเข้าหน้าเป็นหยดๆดาวก็คือสะเก็ดเลือด
เฮ้ย เฮ้ยเขาก็ตีความได้น่าน่ารักดีนะแบบไม่ไม่
นี่ เออมันก็แบบ
<laughs> แบบเออ
ไอฉากที่มองเงี้ยแล้วมันมีสะเก็ดเลือดอยู่ตรงกำแพงอ่ะคือคือว่ามันชัดมากเลยเรื่องของแบบมันกระเด็นไปโดนกำแพง
เออ อ่า
อะไรเงี้ยแล้วการที่ยื่นดาวให้ก็คือเลือดเลือดของผู้หญิงอ่ะ
โอ้โห
เอออะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือข้อที่ห้าเรื่องของดาวอาจจะเป็นสะเก็ดเลือดที่กระเด็น
กูคือกูกูกูแค่คิดว่าแบบเป็นผู้ชายที่มีความฝันระดับหนึ่งแบบว่าตกแต่งห้องแล้วคือมันมี
ใส่หน้าเลย เออ
มันมีซีนวิทยาศาสตร์กูนึกว่าผู้ชายชอบดวงดาวอะคือคือกูกูไม่รู้ไง
อาจจะอาจจะไม่ชอบแต่ผู้หญิงอยากไปดวงดาว ถูกไหม
อ๋อไปสวรรค์นะไปเกิด
เออก็เลยแบบชอบด้วยอะไรเงี้ยแต่ผู้ชายก็ไม่ได้ไปด้วยอะไรเงี้ยเอออันนี้คือข้อที่ห้านะ
เออ โอเค อืมอืม
ข้อที่หกคือ ช่วงกลางๆ เอ็ม วี ผู้หญิงใส่ชุดสีแดงอาจจะเปรียบเสมือนว่า
อ่า
เลือด
เลือดเต็มตัว
เออเลือดท่วมตัวอะไรเงี้ยแบบโดนฆ่าศพแล้วก็จะมีซีนที่นอนเตียงด้วยกันแล้วผู้หญิงเหมือนหลับหลับก็อาจจะแปลว่าตายแล้ว
อือ
อะไรเงี้ยเออใส่ชุดสีแดง
โอ้ my god อ่ะ
เออ ข้อที่เจ็ดจะมีซีนที่ เป็น top view
เออ
แล้วก็เหมือนนั่งทำข้อสอบกันใช่ไหมแล้วก็หงายหน้าอย่างเงี้ย
เออ เออ
กระเบื้องสีฟ้าผู้หญิงใส่ชุดสีแดงน่าสื่อถึงว่าสีฟ้าคือการชำระล้างด้วยน้ำ
เออ เฮ้ยมึงมันคิดได้ไงวะ
เออการชำระล้างแล้วกระเบื้องมันก็จะเป็นเหมือนกระเบื้องในสระน้ำอ่ะมันไม่ใช่กระเบื้องแบบที่คนปกติจะมาปูในบ้าน
อ่า
มันต้องอยู่ในห้องน้ำที่เกี่ยวกับน้ำสักอย่างเออในข้อเจ็ดข้อแปดคือเนื้อเพลงจะมีท่อนหนึ่งที่ร้องว่าเธอหายไปในอวกาศ
หาย เธอหายไปในอวกาศ
คิดแล้วอ่า
ก็คือ ไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว
อ่า
หายไปในอวกาศเออคือเนื้อเพลงก็แบบร้องแบบนุ่มๆแต่ว่า
<laughs> อืม
เอออย่างนั้นแหละและข้อที่เก้าคือ sound กีตาร์ คือเขาเขาเขาเรียกว่า
เออ
reverb ไปการใส่ reverb มันจะทำให้เพลงก้องๆ
รีเวิร์บ
แล้วก็มีความเอ่อไม่รู้ว่าเรียกว่า
อ่าฮะ
whammy เปล่าเสียงกีตาร์มันจะแบบ
เออเออเอออ่า
ไปทั้งเพลงอ่ะ มันเลยทำให้ความรู้สึกเราแบบแบบมีความห่วงๆวังวนหลอนๆ
เออใช่ฉัน
ใช่
หาคำพูดอันนี้มาพูดไม่ออกเออ
เออมันฟังแล้วมันจะแบบเหมือนแบบอึดอัดนิดนึงอ่ะเอออะไรงั้นและข้อที่สิบคือ
อืม
ข้อที่สรุปแล้วว่าทุกอย่างแม่งเป็นความจริงคือนักร้องได้ไปสัมภาษณ์มาแล้วเว้ย ว่าอันเนี้ยคือเขาแต่งมาจากการฆาตกรรมจริง
ครับ ครับ
ซึ่งนักร้องบอกว่าตอนนั้นติด หนังซีรีส์เรื่องฮันนิบาลเออฮันนิบาลก็แบบว่าเอามาเป็น
ฮันนิบาลอ่า
inspiration ในการแต่งเพลงนี้แล้วก็
อืม
ทำให้คนดูตีความขึ้นมาทั้งหมดก็คือเป็นเรื่องจริงที่
นี่สุดยอดว่ะ
นักแสดงได้ ใส่เข้าไปก็ต้องขอชมผู้กำกับ เอ็ม วี นะที่แบบว่า
อืมคิดวิชวลเออ
direction visual ให้มันแบบ เออมันลึกจัดแล้วแม่งทำให้แบบว่า
เจ๋งอ่ะ
ถ้าฟังพื้นๆก็เพลงรัก Puppy Love อ่ะแต่ถ้าลึกลงไปอีกแม่งก็เป็นอีกโลกหนึ่งเลยอ่ะ
มันจะเริ่มมีคนรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเพลงแม่งหลอนไปปะวะเริ่มแบบคิดตีความออกมาเฮ้ยจริงๆมันเป็นแบบนี้
เออ เออใช่ แต่บางคนก็ตีบางคนก็แบบว่าฟังแล้วก็เท่าที่อ่านคอมเมนต์มาเขาก็ไม่อินนะไม่ได้อินหมายถึงว่าไม่ได้อินในเรื่องของฆาตกรรมก็
อืม เออไม่ได้คิดว่าเป็นฆาตกรรมขนาดนั้น
ไม่หรอกมั้งอะไรเงี้ย
อืมอืม
เอออาจจะแบบแค่แบบ สร้างกระแสหรืออะไรไปแล้วเออก็สรุปมาแล้วว่าคนแต่งเพลงเขา ใส่เรื่องนี้ลงมาจริงๆนี่ก็เออเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าแม่ง
เฮ้ยสุดยอดมากเลยอะ อืม
Amazing มากแล้วแบบอยากให้เมืองไทยมีอะไรอย่างนี้เยอะๆ
เออมันมันเจ๋งนะเว้ย
เออ คือการสร้างอะไรที่มองสองมุมได้แล้วแม่งลงตัวคือแบบ
อืมอืม
แม่ง perfect เออ
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับสัมภเวสีในวันนี้เป็นไงทุกคน enjoy กันไหม
เออแล้วก็ถ้าใครมีแบบว่าเรื่องอะไรพวกเนี้ยก็คอมเมนต์
กับเรื่อง ใช่คอมเมนต์มาได้เลย
เออคอมเมนต์มาแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลให้แล้วก็แบบมาตีความเพิ่มเติม
ก็สำหรับถ้าใครชอบเนื้อหาคอนเทนต์ในวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ